ผู้เชี่ยวชาญทางการเงินส่วนใหญ่จะแนะนำไว้นะคะว่าเงินประกันชีวิตเราควรจะมีอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า เท่าของเงินเดือน กฎการลงทุนง่ายๆ รู้ก่อนรวยก่อนมุ่งสู่เงินล้านสำหรับหลายๆคนนะคะ ความฝันก็คืออยากมีล้านแรกกันนะคะ วันนี้เรามาฟังกฎของการลงทุนเป็นกฎง่ายๆเลยนะคะ พอเรารู้แล้วเราเอาไปปฏิบัตินะคะ รับรองเลยค่ะว่าได้ผลลัพธ์แน่นอนค่ะ กฎแรกนะคะก็คือกฎ หก เอ็กซ์ หรือว่ากฎ หก เท่านะคะสำหรับคนที่มีรายได้ประจำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เรามีรายได้อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะ ดังนั้นเราก็ควรมีเงินสำรองฉุกเฉินอยู่ที่ หก เท่าของเงิน สามหมื่น บาท ก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ ทำไมต้องมี หก เท่านะคะ เยอะไปไหมใช่ไหมคะ จริงๆ หก เท่าไม่ได้เยอะไปเลยนะคะ เพราะว่าชีวิตของคนเราในการที่เราดำรงชีวิตอยู่เนี่ย เราอาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบางอย่างที่เราต้องแก้ไข หรือว่าเราอาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงาน ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยระยะเวลา หก เดือนที่เรามีเงินสำรองอยู่เนี่ยทำให้เราจะสามารถที่จะไปต่อได้โดยไม่มีอุปสรรคค่ะ กฎที่สองนะคะ กฎการประกันชีวิตนะคะ ชีวิตเรานี่มีคุณค่ากับคนรอบตัวนะคะ ครอบครัวและคนข้างหลังนะคะ ในวันที่เรามีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าเราจะไปต่อไม่ได้เจ็บป่วยทำงานไม่ได้นะคะ สิ่งที่เราทิ้งภาระไว้นะคะ ทำให้คนข้างหลังของเราไปต่อไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะถ้าคนที่มีพ่อแม่หรือว่ามีลูกเล็กๆที่เขายังดูแลตัวเองไม่ได้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางการเงินส่วนใหญ่จะแนะนำไว้นะคะ ว่าเงินประกันชีวิตเราควรจะมีอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า เท่าของเงินเดือนนะคะ คำถามก็คือทำไมต้องมีเยอะขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าการที่เราเป็นเสาหลักของครอบครัว การที่เรามีคุณค่ากับคนที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ถ้าเราหายไปหรือว่าหาเงินไม่ได้นะคะ สิ่งที่เขาจะต้องอยู่เนี่ยเราต้องมีระยะเวลาพอในระยะเวลา สิบถึงสิบห้า เดือน ให้เขาลุกขึ้นมาได้ค่ะ เพื่อที่เขาจะช่วยตัวเองแล้วไปเดินหน้าต่อกับชีวิตของเขานะคะ คำว่า สิบถึงสิบห้า เดือนมันก็เลยมีความหมายตรงนี้ค่ะ เช่นเรามีรายได้อยู่ที่ ห้าหมื่น นะคะ สิบ เท่าเราก็ควรจะมี ห้าแสน แล้วก็ถ้า สิบห้า เท่าก็ควรจะมีอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ค่ะ ดังนั้นวงเงินชีวิตของเราไปตรวจดูนะคะว่าเรามีในระดับ สิบถึงสิบห้า เท่าหรือยังนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองในเรื่องของหนี้สินด้วยนะคะ ถ้าเรามีวงเงินประกันชีวิตตรงนี้นะคะ ถ้าใครมีหนี้สินทำเผื่อไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าในวันที่เราไม่อยู่มันไม่มีใครมาใช้หนี้แทนเรานะคะ แล้วก็จะเป็นภาระกับคนข้างหลังเช่นเดียวกันค่ะ กฎข้อที่สามนะคะ ก็คือกฎ เจ็ดสิบสอง ค่ะ สำหรับคนที่มีความฝันว่าอยากมีเงินสักหนึ่งล้านนะคะ ถ้าวันนี้เรามีอยู่ ห้าแสน นะคะ แล้วเราคาดหวังผลตอบแทนที่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราอยากจะรู้ว่าเงินเราจะถึง หนึ่ง ล้านบาทในระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ เราก็เอา เจ็ดสิบสอง เนี่ยแหละค่ะ หารด้วย หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็นระยะเวลา สิบสอง ปีนะคะ ที่เราจะมีเงินครบ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ กฎที่สี่ก็คือกฎ หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ จะมีความใกล้เคียงกับกฎ เจ็ดสิบสอง นะคะ แต่เราขยับตัวเงินที่เราต้องการเป็น สาม เท่าค่ะ สำหรับคนที่มีอยู่ ห้าแสน นะคะ แล้วเราต้องการให้เงินโตเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านนะคะ เราจะดูว่าถ้าผลตอบแทนที่เราคาดหวังไว้ที่ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะใช้เวลากี่ปีเงินเราถึงจะโตเป็น หนึ่งล้านห้าแสน ค่ะ ตัวอย่างนะคะก็คือ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ หารด้วยผลตอบแทน หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่ากับเราต้องใช้เวลา สิบเก้า ปีค่ะ เงินเราถึงจะโตจาก ห้าแสน ไปเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านค่ะ กฎต่อไปนะคะ เรียกว่ากฎ หนึ่งร้อย ลบอายุนะคะ หลายๆคนมีข้อสงสัยนะคะ ว่าตัวเองจะลงในสินทรัพย์เสี่ยงได้ในสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นการลงทุนของคนที่เราเคยเจอมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะระมัดระวังแล้วก็เอาเงินทุกอย่างนะคะ ไปไว้ในสินทรัพย์ปลอดภัย สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ผลตอบแทนไม่โต แล้วก็เงินเราก็ไม่โตด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากจะดูว่าเราจะจัดสินทรัพย์เสี่ยงของเราให้อยู่ในสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ ก็คือใช้กฎ หนึ่งร้อย ลบอายุค่ะ เช่นถ้าเราอายุ สามสิบ นะคะ การลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงของเราจะสูงนะคะ สัดส่วนที่เขาแนะนำก็คือ หนึ่งร้อย ลบ สามสิบ ก็คือเราสามารถลงในสินทรัพย์เสี่ยงได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลองไปตรวจสอบดูนะคะว่าสินทรัพย์เสี่ยงในวันนี้ของเราเนี่ยอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมหรือเปล่านะคะ หรือว่าเราเสี่ยงเกินไปหรือว่าเราระมัดระวังเกินไป อันนั้นก็จะไม่เป็นผลดีทั้งสองข้างเลยค่ะ ทีนี้อีกอันนึงนะคะ สำหรับคนที่ขยับอายุมากขึ้นนะคะ เป็น หกสิบ ปีนะคะ ก็ หนึ่งร้อย ลบ หกสิบ สินทรัพย์เสี่ยงที่จะลงทุนได้ก็จะเป็น สี่สิบ เท่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นก็จะเห็นไหมคะว่าถ้าเราอายุมากขึ้น สินทรัพย์เสี่ยงก็จะลดจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กฎต่อไปก็คือกฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ นะคะ กฎนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแบ่งรายจ่ายของเราตามเรื่องความจำเป็นและสมควรนะคะ อันแรกก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก็จ่ายกับความต้องการที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นค่าเช่า ค่าสาธารณูปโภค ค่าอาหารนะคะ ส่วนที่สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นความต้องการของเรานะคะ เช่นเราอยากจะรับประทานอาหารอร่อยๆ เราอยากจะได้ความบันเทิง เราอยากจะใช้เงินในการพักผ่อนนะคะ ดังนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะ และส่วนสุดท้ายก็คือเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเป้าหมายในการเงินนะคะ สำหรับคนมีหนี้ที่จะต้องผ่อนหนี้ คนมีเงินแล้วอยากจะออมเงินก็เอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละค่ะ เป็นเรื่องของเป้าหมายทางการเงินค่ะ สำหรับคนที่บอกว่า ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ เนี่ยเป็นกฎที่อาจจะกว้างเกินไปนะคะ เรามาดูกฎที่ลงรายละเอียดนิดนึงนะคะ กฎนี้เป็นแนวคิดของ T. Harv Eker นะคะ เอ่อ Six Jar ซึ่งเป็นคนเขียนหนังสือ Secrets of the Millionaire Mind นะคะ เขาแบ่งขวดออกเป็นขวด หก ใบนะคะ ซึ่งใบที่หนึ่งก็คือเป็นค่าใช้จ่ายประจำนะคะ ตรงค่าใช้จ่ายประจำเนี่ยให้ไว้ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใบที่สองเนี่ยเป็นเงินสำรองนะคะ ให้ไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันที่สามเป็นเงินเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะ เช่นการไปเรียนหนังสือ ค่าใช้จ่ายในการไปฝึกอบรมต่างๆเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนอันที่สี่ก็คือเพื่ออิสรภาพทางการเงินนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการลงทุนล้วนๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น กองทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะ ตรงนี้ใส่ไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็โหลที่ห้านะคะ เป็นการให้รางวัลตัวเองนะคะ เช่นการไปเที่ยวช้อปปิ้งดูหนังนะคะ จำกัดไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเป็นการตอบแทนให้กับสังคม การให้คนอื่นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการบริจาคของขวัญทำบุญ อันนี้ก็ไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าหลักการของขวดโหล หก ใบ อันนี้จะค่อนข้างลงรายละเอียด แล้วก็สามารถที่จะปรับใช้กับทุกคนได้ค่ะ กฎทั้งหมดที่เราพูดจนถึงวันนี้นะคะ เป็นตัวเลขง่ายๆ แล้วปฏิบัติได้ง่ายๆนะคะ ลองเริ่มต้นทำดูนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าถ้าเราทำให้เป็นนิสัยของเราแล้วเนี่ย การออมเงินเพื่อเป้าหมายสู่เงินล้านไม่ได้ยากเลยค่ะ สำหรับคนที่มีเป้าหมายอยากจะได้เงินล้านแรกนะคะ แล้วจะหาเส้นทางในการที่เป็นไปถึงเป้าหมายตรงนั้นนะคะ เข้ามาปรึกษากับเราได้ค่ะ เรามีเครื่องมือทางการเงิน มีตัวเลือกของการลงทุนที่หลากหลาย มาให้เราได้ตัดสินใจเลือกกันค่ะ